Hi everybody, welcome Alex Channel สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะคะวันนี้อยู่ในเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า Survival the Killer อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อ่า แตกละ ฉันจะตายแน่ๆเลย อือหือ camper ชั่ว camper โธ่ไม่มีใครช่วยเลย เฮ้ยกระโดดก็ได้ มาดิ โอ้ยติด เฮ้ยเฮ้ยเห็นมือคนเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊ครับไม่ใช่นะ help me help me เออ thank you very much ตริงตรง มาดิ อืม อ้าวกำ ด่าทีเดียวไปเลย โอ้โห อ้าวทำไมตรงนี้นั่งไม่ได้อะ นานี่ ลองดูสองคนนี้สิ เออไม่มา มาสิ โอ้โห แทง มีสองอันเนาะแอนิเมชัน สามไหมมันใช้สามคนนี้ จะหน้าเขียวจุง ก็ T O N แมปแลบแมปแลบเอ้ย อ๋อ มันมีการอัปเดตใหม่ด้วยนะครับ ในแมปที่มีชื่อว่า Skate Zone ในแมปนี้นี่เอง เนาะ ใครเป็นนักใครเป็นเราเป็นแน่เลยอะเราเป็น ระหว่างนั้น หล่อเท่มาก ทันจิโร่ มาดูคนนี้กัน ทอยจำ อันนี้มีสองแล้วเนาะ รู้สึกว่ามีแค่สองแอนิเมชัน ทันจิโร่พร้อมฆ่า เดี๋ยวนะทำไมในเรื่องมันเป็นคนแบบโอ้โห จุ๊บโอ้โหกว้างเกินครับ อันนี้เราเป็นแบบใหม่เราไม่รู้นะทุกคนเล่น ไอไหนเป็นที่ไหนเนาะ เราไม่ professional ทีในแบบนี้เราต้องศึกษาก่อน ไปไปศึกษาก่อน กว้างจังวะ เออ เราต้องศึกษาแล้วอ่ะ เดี๋ยวแอนแน่ไม่เนียนนะไอ้หนู ไอ้หนูไม่เนียน โอ้โหห้องน้ำอุ๊ยแอบไม่เนียนไอ้หนู เล่นกับพี่ไม่ได้นะไอ้หนูนะ อย่าหวังเลย เย็นแน่คุณ เอ้ยช่วยโอ้โห โอ้โห โอ้โห คุณผู้ชายไปสายจ้า ผู้ชายไปสายคุณผู้ชายตายกลางสนามไปซะ อุ้ยเอ้ยนั่นแน่มีการช่วยกันแน่ไอ้คุณผู้หญิง ตายแน่แก แกบังอาจช่วยเหรอ ผีตายเออรับทาน การตายไปวิมีทางนี้ด้วย ทางนี้ด้วย อืมคุณผู้หญิงเดี๋ยว สำรวจตรงนี้ดีกว่า อืมรู้สึกว่า หนทางอีกยาวไกล ไม่เอาเนาะไม่ไป ฮันแน่ฮันแน่ มีนี่ด้วยแหละ ฮันแน่ จุดหนทางอีกยาวไกล อืม ต้องศึกษาแล้วอ่ะตรงๆอุ้ยมีทางลับด้วย โชคดี อ่ะเกิดทำไรวะตรงนี้ ฉันเกิดทำไรตรงนั้น ห้องหนึ่งห้องรูม skate zone ไม่มี ซ่อนไม่ใช่ได้ห้องแบบเนี้ย ถ้าแบบฆาตกรไม่ค้นหาเหมือนเราจริงๆไม่เจอ เออไหนวะประตูทางออกไม่เจอ อยู่ไหนวะ หรือว่าอยู่ในนี้ เฮ้ยเนี่ย ท่านไหน เฮ้ อยู่กันครบเลยนะจ๊ะเด็กดีจ้า อ่าอุ๊ย บัก เห็นนะ ไม่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ ตรงนี้อะสับสนดิ ตายตายตายโอ้โหยังไม่ตายอีกเหรอ อืมเก่งเนาะ เธอนี่ช่าง เก่งกวนตีนด้วย อุ้ย มึน เก่งด้านกวนตีนเด้ มาดิมามา โอ้ย วิ่งเร็วๆหน่อยไอ้บั๊กนี้ก็บั๊กเกิน โอ้ยอย่าบั๊กนี่เกลียดบั๊กอุ้ยอ่ะอ่ะฮ่าเจอนะ ไม่เนียนนะคุณผู้ชม ตายตายกวนตีนเนาะจะกวนตีนอยากกวนตีนได้บ่กวนตีนอยู่ใด ชอบกันจัง ตรงเนี้ยกวนฆาตกรได้เว้ย เอาสิเอออยากเล่น แน่อยากเล่น อืมไม่มีใครช่วยเลย กรรม อยู่นี้หนึ่ง อีกคนควรควรประสาทใช่อ่ะ ได้ได้เอ็ด แน่นอนพวกเจ้า ได้เอ็ดแท้ รีเซ็ตไปเรื่อยๆโอ้ค่าน้อยแต่อย่างน้อยก็ได้ค่าอ่ะ คำคม ค่าน้อยแต่อย่างก็ยังได้ค่าเอาเอาดิ เอาดิ อ้าวไปกดทำไม Yes new อุ้ย new map การบั๊กของการกระโดดนี้แบบไม่ชอบเลยอะ โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่านไม่ออกแล้วกัน ยี่ ลอล Space Lab อ๋อแล้วก็ในแมป Space Lab นะครับหรือไอแมปจรวดนั่นเองที่ต้องเติมน้ำมันตอนนี้ไม่ต้องแล้วเนาะอุ้ย เดี๋ยว อ๋อมันสับกันงงอยู่ อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว เอ็กซ์ เอ็กซ์ พัทนี้ใครวะ คอวะไม่รวยนี่ ลอลลอล เอ็กซ์ เอส แบบนี้ก็ไม่ค่อยชอบ อุ๊ย ขายของไปขาย อุ๊ย กอง อุ๊ย ใครอะ พิมพ์ไปว่านานี้ อู้ผมชมพูด้วยคือประเด็น เห็นเด่นเกิน เงียบ ว่าตัวเล็กกว่า ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทางจีโร่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลือรอดไหมอะ ชาชาเหลือเกิน เก็บให้หมด ว่าจะเอาไปขาย เดี๋ยว รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้ อุ๊บ เธออยู่คนไหน เธอจะมา เธอจะมา ฮ่าสี่ปีกี่ชาติกว่าจะถึงเนาะ อุ๊ย ตามมาว่ะ เอาว่ะตาม ฮาโรบัสไฮ เฮ้ยล้อยาง เก็บของไปขาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรห้า Robux ฆาตกรเอาเหรอ Slender Man Slend Slender Man แนนแนน Slender Man Slend Slender Man เฮ้ฮันเน่จุ๊บเอ้ ไม่นะไม่เลยอย่ามามั่วเพราะว่า เดี๋ยวติดบั๊กตายไม่เอานะลือนี่ จุ๊บอืมเหลือท่อมาก มาชีมาชีลือ ลือมาลือมาดิ ฆาตกรอะไรวะห้า Robux เคซัส R O V วิเอ้แน่ฮันแน่ฮันแน่กระโดดตลอดเวลา อุ้ยเศร้าว่ะ อุ้ยคุณผู้หญิงบักว่ะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว อุ้ย บักก็ดีมีประโยชน์นะหนีได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จุ๊บ จุ๊บ แตกหนึ่งสวยพี่สวย อยากช่วยนี้ พลอย พลอยสี่สองสามห้าหกเจ็ดนานี่ มาดิ จุ๊บ อุ๊ยได้ diet Thank you for diet me for diet me เนี่ยตรงเนี้ยทางบันไดอะยากเว้ย เวลาไป เอาดิ เอาอุ้ยชอบมาแย่งอัว อัวอัวอันนั้นอยู่ อย่าแย่งอัวจี อัวไม่ชอบเลย ตอนนี้ของส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยู่กันตรงนี้แล้วอะทุกคน จุบไม่ค่อยอยู่กันแบบในในอาที่ซ่อน จุบลง get up ลงไป ลง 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 ไป ลง ออก เฮ้ย อีเวน มาดิ เกะกะ มาดิ ปึ๊บ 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 มาดิ เอาดิ ว่าจะเต็มอุ้ย อีเวนตกติดกัน ฮ่าฮ่าฮ่า จุ๊บอุ้ยนี่ก็เต้นเนาะ อย่าเด้งได้ไหมอ่ะ ว่าขี้เกียจดู จุ๊บ เอาวิ่งทำไมอ่ะ เดี๋ยว จุ๊บ เอาของก่อน สองบาทก็เอา ไม่มีวันหรอกที่ไม่เอาว่า ไม่มีของ เอาสิบเอ็ดชิ้นมา มาจี มันเข้าแล้วอ้ว อ้วงานเข้าแล้ว ลืออ้วงานเข้า อ้วรอดแล้ว อ้วรอดแล้วพูดผิด เปิดไหม ไม่เปิดก่อน ไม่เอา ไม่มีเงินอยู่ ถ้าเปิดเหลือแค่เจ็ดสิบเจ็ดเอาดิ เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญเนี่ย ไม่ต้องพูดอะไร ก็ตกใจเมื่อกี้ทำไม ทุกทีมันจะตรงนี้อ่ะ มันจะตรงนี้มันจะเป็นแบบรอดเนาะ แล้วก็ตกใจอะไรวะ รอดหกพันหก เราจำได้ว่ายังไม่ถึงสามร้อย มาอ๋อ ดูข้างบนชื่อก็รู้แล้ว ข้าว อยากเล่นอะไรเปล่า พวกไอโก้รออยู่ นานี่ เร็วๆ ข้าวโทรมา เอ่ม เอ่ม อืม รู้สึกว่าเคร่งเครียด เคร่งเครียด โอ้โห เคร่งเครียดไม่ดังกัน อืม เอ้าอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ ว่า คือสงสัยเอาง่ายๆ เอิ่ม เนี่ยเล็งตามลำดับความแบบเลี้ยวสูงเลี้ยวต่ำเลย อย่าเบียดเราสินายโอเค เต้นด้วยเต้นด้วย อุ้ยจะตกแล้ว เบคอนผู้หญิงอ่ะ ตกไหมวะ ดักวูดอาเซรั่มงานเขาปิดเกมพาร์ทดีไหมอ่ะรู้สึกว่าแพ้ วิต้นข้าวเป็น เชิญข้าวแต่เราไม่รู้จักหรอกตรง กับ พี เอฟ เดี๋ยวนะ จังหวัดไหนดีหรอ อยู่ ถึงไม่ได้เป็นโอ้โห โอ้โหเหลือสี่คนแล้วทุกคนอ่านเขาแล้ว เดี๋ยวสิ วิชิป โอ้โหใกล้ละ ใกล้เกิน ไม่มีดับเบิลมาด้วยชิบหายแล้วขยับตายแน่เลย นานี่ชิปกระเดว ข้าไปละ เอ้ย ไปไปครับ อุ๊บ แหลก ใจเย็น เออ ไปแล้ว อย่างสงบด้วย บักด้วยนะคือประเด็น คอน อ้าว นี่เหลือกี่คนแล้วนี่ไปดูรายชื่อก่อน ขี้เกียจดูแล้ว เดี๋ยวว่ารายชื่อหาไม่เจอ อ๋ออยู่นี่ เก้าคน ได้อยู่ ได้อยู่แหละ ลองเปิด jump scare ไว้ว่าเราจะกลัวแค่ไหน เพราะเราไม่ค่อยเปิดเลย ไม่เคยเปิดด้วยเอาตรงๆ มาดูว่าเปิด jump scare จะตกใจแค่ไหน อุ้ย เราอาจจะอัดคลิปในแมป เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด นะครับ เป็นแบบว่าตอนตอนไปเนาะ ตอนแรกตอนสองเนาะ อุ๊ย เราเป็น อุ๊ย เกือบ ตอนแรกตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สาม ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้อัดแบบติดต่อกันเลยเนาะ เราอาจจะแบบ อ๋อ ตอนแรกก็สมมติว่าสิบวันใช่ไหม ถ้าสมมติว่ามันรีเซ็ตก็คือเริ่มใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าดูไว้ อุ๊ย ทองแท่ง ทองแท่งยี่สิบกว่าบาทเอาดิ ยี่สิบสามสิบบาทเอาครับ อุ๊ย อ้าว อ้าว หลอกเด็ก ตอนนี้ของมันอยู่อยู่ที่พื้นแล้วแหละ ตรงไหนทุกอย่างแต่ไม่อยู่ในตู้แล้ว ที่เห็นนะครับ มันจะไม่อยู่ในตู้แล้วอ่ะ อืม นี่อะไรวะ ยี่สิบกว่าบาทเหมือนกัน เจอกล่องเยอะช่วงนี้ เป็นคนแบบมีกล่อง กล่องติดตัว ไม่มีสัญญาณตอบรับจากฆาตกรสักนิด โอ้โห กล่องติดอะ ตุ๊บ ตุ๊บ เงียบเหงาจัง แล้วอีกคนใครวะ เดี๋ยว เกะกะ เบคอน ใครวะคนนี้ คือประเด็นไม่เห็นหน้าไง เบคอนตั้งเยอะ โอ้ย โดนแล้ว อยู่ไหนวะ ซักไรด้วยนี่ โอ้โห เฝ้าไหมนะ มันหลบเว้ย เวลาแบบ นั่นนั่นนั่น อ่ะ อุ้ยมาแล้ว รอไป อุ้ยมีกล่อง งมาดิครับ มาดิ ผมหลบนะ เอาสิ มาสิ มาดิครับ อุ้ย ตกใจ รู้แบบนี้ไม่เปิดจัมป์สแกร์ดีกว่าอีก จุ๊บ อ้า หล่นหล่นหล่นล่วงล่วง อ้าว ติดกำเฉย อืม ตายแน่ๆ อืม เปลี่ยนเซิร์ฟดีไหมวะ เปลี่ยนเซิร์ฟกันเถอะ ไม่เปลี่ยนละ ขี้เกียจเล่นแล้ว รู้สึกเหนื่อย อ่ะ เอาแค่นี้แหละ พอละ โอ้โห ของเยอะ ของแพง Thank you for watching. Goodbye ครับ เจอกันคลิปหน้าจ้า Bye bye.